เขากล้องน้ำคนอยู่บ่ว่าไหม
โอ้ยมันสีบอกยืนบอกย่าม
ห้อยอ้อมหัวรถเพิ่นได้
ของค่อยได้ค่อยก็ติดได้
เมื่อกี้แม่เมื่อกี้เจ้ามียังไฟแสงหูครับ มีแสงไฟ จักบอกแม่มันมาเว่า
จักทุ่ม
ค่อยว่า
อันที่ว่าแสงน่ะ
เดี๋ยว ลงมาทางสิ
มาได้มาเขากล้องไปออกกล้องหาม มาแม่จ้า โอ้ยแม่มือต้นโอ้ยแม่อันคับพูดต้นก็สิบาได้บัดนี้ บ้านเฮาต้นบ้านเฮาต้นสั้น
ขาเขาอยู่บ้านมีรถจะขั้น
นี่สอง
ขั้นนี้ก็
ขั้นนี้ของผู้นี้ขั้นนั้นของผู้นี้
รถญาติญาติมาจอดจะได้ออกข่าว
วันที่18เดียวบุญบวช
ไปเก็บดอกไม้มาซื้อ
เฮ็ดบุญ
เอาตื่นมาเห็นได้บ่
ตื่นขึ้นมา
มื้อเช้านี่คอยกะบ่อน
ห้อยเจ้าที่ นี่ห้อยไปออกมาเห็นบอกออกจากรถเลยล่ะ
แม่ ห้อยไปนั่นแต่ว่าบาดไปห้อยนั่นห้อยหน่อยลงเด้ใหญ่ใหญ่
ก็น้อยลงกับหางเด้
หางเพิ่นนั่นนี่ ลูกคนขึ้นมาตะทาง
อันนี้คน ฟันเมียฟันเห็นคนไต
คนออกหันดาคนลงหันดา
บอกเขาประตูทางนี่ทางเขาบอกเลยค่ะ
กูสิเฮ็ด
ทางพวกหมาเลยก็คือยังงาบกัน
แต่ผู้ยิ่งว่าไปขนเต็น
ผู้เจ้าว่าของไปซื้อสามโตอยู่คุณอีกตัวหนึงคุณอยู่หมอง
มีสูงหลาย
ดึงดูดม่านบัดทิ้นกับมาว่านี่เครื่องของอีกสามโต
อันเบิ่งในเพจ
การของหมดสู่แนวเลย
เล่นเฟซบุ๊กว่า
เพื่อสุขภาพ
จังไดนี่อะหานิ้วเลยเด้นี่เบิ่งดอกบ่
ครับ
อันตั้งแต่เช้าๆนี่ชัดจังซี่จังซี่เลยแบบนี้เลย
ไปเล่นน้ำมาเนาะ
คือไปเล่นน้ำมาหรอกเปียกๆมาจังซี่นะ
ไปเฮ็ดบางต้องสมุน บวชลูกไม่ย่า มันเฮ็ดงานอยู่คนอยู่กรุงเทพฯบวชมา
บวชไผ
บวชหลาน คุณแม่เพิ่นนั่นยืนอิงเออเกิดแม่เพิ่นอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิกางเต็นท์เลื่อนนั่น
เคลื่อนรถซื้อๆเป็นหยังคือสิได้
เลขออกเคลื่อนเพราะวันที่17 18นะคะ10เป็นมือแม่มือเช้าวันที่นี่แม่ มันลอยไหมเราไปสอนอยู่รอนั่นเนาะ คือไปที่เครื่องรถบ่ติดจะเครื่อง มื้อวานบ่ติดจะเครื่องเป็นจังได๋
ก็คอยเล่นสุดกันเปื้อน
สุดแม่ค่ะแล้วอ่ะ อะไร ค่ะ 8หรือว่า
วันที่18นะคะ
โฮมวันที่17
ว่าวันที่18
โอ้โฮมวัน
รถบ่ไปสิเฮ็ดอันเฮ็ดทำความสะอาดเฮ็ดพื้นผู้ไอ้รถไอ้แสงออกเฮ็ดกวาดให้แสงนี่ อยู่วัดอยู่กระดูกนั่นแหละ
ควรเอาหิน
เหตุการณ์มันเป็นจังไดเนี่ยค่ะอันกับรอยพญานาคที่เห็นกันอยู่นี่
เฮ็ดนา
โอ้ยจะตื่นขึ้นมาก็เห็นโหลดเลยเห็น
ไปเก็บเห็ด
ไปมาแต่เก็บเห็ดแล้วมาเห็นมาเบิ่งมาเห็นว่ารถเจ้าของมีห้อยนี่ จักห้อยหยัง
ก่อนหน้านั้นเห็นว่ามีคนเห็นปรากฏการณ์หยังอยู่บ้านเฮา
เห็นเขาเจ้าอันหลานคุณลูกอภอยว่าเห็นแสง พุ่งขึ้นจากบ้านหลังนี้ จักแสงหยังว่าซั่นเพิ่นว่า แม่บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ จักสิว่าจังได
วาสนาต้นตัวเนาะ
แม่ว่าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญบวช พอดีค้นอุปกรณ์มาแล้วเพิ่นมามีเรื่องจังซี่ล่ะก็บ่ฮู้จักว่าจักห้อยหยัง
ค่ะ แล้วแม่รู้สึกจังใดค่ะกับห้อยที่เกิดขึ้น มีความรู้สึกจังใดแล้วก็
ตื่นเต้นอยู่เด้ตื่นเต้นคือว่า ต้องมีแนวดี มาค้ำมาคูนให้ล่ะคิดว่านะ แต่ว่าก็บ่ได้คิดว่า เพิ่นมาบอกเลขบอกหวยหยังดอก สิคิดว่าเจ้าของอันนี้แล้วคิดว่าสิทำบุญดอก มีแนวดีเพิ่นมา อันนำบ่มายินดีปรีดานำบ่คิดว่าแหมแต่ว่าก็บ่ได้ปักใจอันนั้นเท่าใดดอกแนว